สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มกับสิพาพี่น้องเนาะค่ะมาเบิ่งสูตรแกงขี้เหล็กค่ะแกงขี้เหล็กหม้อยักษ์เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
แกงขี้เหล็กหม้อยักษ์เด้อค่ะมื้อนี้พอดีสาวเฉิ่มกับสิเฮ็ดของเนาะค่ะ100ถุงเนาะแม่เนาะแกงขี้เหล็ก 100ถุงค่ะมาเบิ่งพุ่นน่ะพี่น้อง
จ้า จ้า
อันนี้เด้อค่ะอุปกรณ์ก็จะมีต้มขี้เหล็กค่ะ
จ้าต้มขี้เหล็ก
ต้มขี้เหล็ก
อันนี้ก็ตำเครื่องจ้า
ตำเครื่องคือเก่าเนาะค่ะเครื่องแน่นๆก็มีตะไคร้ข้าวเบือ
จ้าเครื่องมัน จ้าหอมแดง
หอมแดงแล้วก็ไอ้พริกค่ะนี่ที่เด็ดเด้อค่ะแกงขี้เหล็กต้องมีอันนี้
พริกนั่นละจ้ะ โอ้หนัง
ผู้หลังทานเพิ่นก็ใส่หมูสามชั้นหมูหยังอยู่เนาะแม่เนาะแต่ว่าทางอีสานแท้ๆเนี่ยแกงลาวๆเฮาเนี่ยจะมักใส่หนังค่ะ
จ้า จ้าใส่หนัง
หนังงัวเด้อค่ะหนังงัวต้มนี่แหละพี่น้องเนี่ยค่ะ
หนังเนาะ จ้า
เผาดีๆแล้วก็มาต้มแล้วกันเนี่ยค่ะคุณนะ
จ้า
ใส่หนังทั้งหมด5กิโล 5กิโลกว่าๆเลยค่ะมื้อนี้
5กิโล
แล้วก็จะมีชะอมผักอีตูแม่ใส่บ่ ผัก
บ่ใส่
บ่ใส่เนาะใส่ชะอมกับต้นหอมนะค่ะ
ถ้าใส่อันผักขาแล้วก็บ่ใส่
ไปแกงกันเลยเนาะบัดนี้แม่เนาะ
จ้า
ไปค่ะ
ไปจ้า
มาพี่น้องตั้งน้ำยานางล่ะ
จ้าใส่เกลือกันจ้าใส่เกลือกันจ้า
ใส่เกลือเด้อค่ะ สิแกงสองหม้อเด้อค่ะ
จ้าใส่เกลือจ้า
แกงสองหม้อแต่ว่านี่หม้อใหญ่ค่ะ เพราะว่ามื้อนี้จะเฮ็ดทั้งหมด100ถุงนะคะ แกงขี้เหล็ก นี่
จ้าชูรสจ้า
ชูรสหน่อยนึงค่ะ น้ำยานางขุ่นดีนี่เนาะค่ะ
ยังไงนะคุณ
ใส่ทีเด็ดเลยได้ปะเนี่ยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะพี่น้องต้องได้ต้มใส่น้ำขวดโค้กไว้ค่ะ
เออ <laughs>
ถ้าสั่นบ่ไหวค่ะได้เปลี่ยนขวดมือละจะขวดผู้นี่ ค่ะพี่น้อง เครื่องค่ะ
เครื่องจะเต็ม
แน่นเนาะแม่เนาะแกงแน่นๆเลย
เครื่องหลายเข้าไป
เครื่องหลายค่ะอ้วรั่วดี
จ้ะ
มาค่ะเครื่องสุกแน่แล้วเราก็ใส่หนังลงไปเด้อค่ะเบิ่งหนังพุ่นน่ะพี่น้อง
จ้า หนังหลายหลายจ้า
ใส่หนังหลายๆแล้วเนาะแม่เนาะแบบจัดเต็มเนาะหม้อยักษ์
จ้า <laughs> อ๋อยาก โอ้
น้ำนัวเรียบร้อยแล้วก็ค่อยใส่ใบนั่น
หนังก็ลวกต้มลวกสักก่อนนะจ้า
ซอยดีๆแล้วเราไปลวกให้นุ่มขึ้นอีกเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เต็มหม้อค่ะ คั่วหนังให้น้ำนัวออกกับเครื่องมันเนี่ยค่ะ
จ้า
คนไปเรื่อยๆนะค่ะข้าวเบื่อสิติดพี่น้อง
เออวันนั้นเดี๋ยวพอได้เขาเวียกติดรถพุ่นน่ะ
มาพี่น้องมันเนี่ยค่ะหม้อเขาเดือดหนังนัวแล้วเนาะค่ะใส่ขี้เหล็กลงไปขี้เหล็กต้มไม่ไหมค่ะเม็ดนะไม่ยากับพ่อปูไปขึ้นต้มให้
จ้า <laughs>
ต้มไม่ไหมงามๆมึงรู้ขี้เหล็กงามนี่งามค่ะแต่ว่าต้องเปลี่ยนน้ำดูแน่นะแม่เนาะเพราะซั่นเพิ่นจะสมค่ะ
จ้า จ้า
เดี๋ยวใส่อีกก่อนนะค่ะ นี่ค่ะ เก่งคุณๆไปเลยค่ะหนังเป็นหนังขี้เหล็กเป็นขี้เหล็กมือนี่ค่ะสองหม้อพี่น้องเพราะว่าเขาแยกน้ำแล้วก็
โอ้โห จ้า
ไอ แยกตั้งแก๊สแล้วก็แยกกันนี่น้ำเนาะแม่เนาะ
จ้าใส่สองหม้อจ้า
ได้สองหม้อไปเลยค่ะ โอ้ ขนกันได้ปะเนี่ยค่ะมึงดูพี่น้อง
จ้า
อัวรั่วอยู่ซะหนังกระเดยปุ่นน่ะ
จ้าสุกแล้วจ้า
สุกแล้วค่ะ ผักขานะแม่เนาะใส่ผักขากับต้นหอมหน่อยหนึงเด้อค่ะ
จ้า จ้า
นี่เต็มหม้อค่ะอยู่นั่นอีกคือ พี่น้องมันเนี่ยเสร็จแล้วค่ะผักขาเนี่ยเขาจะบ่ขนนะค่ะเพื่อว่าเวลาตักก็ให้เพิ่นไปสุกในถุงมันค่อยบ่ตายนะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ไปค่ะ มาค่ะไปเลยพี่น้อง
จ้า
ตักกันค่ะ ผมดูค่ะมื้อนี้เกตโตเด้อพี่น้องเด้อออกแน่นๆเต็มๆรสค่ะแต่ว่ากับพอดีขายเนาะแม่เนาะนี่ค่ะ
จ้า ใส่ จ้า
20 บาทเด้อค่ะแกงขี้เหล็กเส้นหนังลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
<laughs> แกงขี้เหล็กค่ะเมนูแซ่บๆ100ถุงนะคะ กับไอ้นี่พี่เพิ่นเหมาเด้อค่ะ100ถุงนะคะพี่จิ๊บทางอังกฤษเนาะค่ะแล้วก็ครอบครัวคุณหนูนาเด้อค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่จะเสริมกับแม่เป็นไอ้กับครอบครัวเนี่ยค่ะเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆนะจ้า ขอบพระคุณหลายๆ จ้า จ้า
20 บาทพี่น้องคนนั้นเต็มๆค่ะ มื้อนี้คุณภาพแน่นอีหลีทั้งขี้เหล็กทั้งหนัง พี่น้องเบิ่งคุณน่ะ ขายอยู่ค่ะล้มอื่นๆมาบ้างงันน่ะเฮงตกใจหมดนะแม่เนาะ
จ้า
ยังย่านอยู่ค่ะ ย่านล้มหลาย แกงอีกหม้อนึงค่ะนี่เขาก็ใส่กะละมังไว้เดี๋ยวเขาก็มาเท คุณภาพแน่นแล้วก็ สมเหมือนนั่นล่ะ
อ่า
20 บาท
ใส่หนังใส่หนังหลายๆจ้ะ
หนังก็5 โลกว่า มันก็บ่มีผู้ใดเคยแกงหลายปานนี้ดอกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ที่จริงเนี่ยมันสิไปเฮ็ดโรงทานคนมากมากเด้อแม่ มีโอกาสเนาะ
แกงหม้อใหญ่ เราใส่เคียงหน่อยมันก็ไปบ่ได้
ชวนกันเฮ็ดหลายๆคนเพราะว่าต้องเฮ็ดซอยกันหลายมื้อนี้ก็ให้แม่ย่ามาซอยอีกคือเก่าค่ะแต่ว่าขี้เหล็กอันพ่อปู่กับแม่ย่าเป็นคนหามา <laughs> ซอยกันทุกทางเด้อค่ะ พอดีล่ะมื้อนี้ก็จะเอาผ้าห่มมอบให้แม่ย่าพร้อมพอดี ที่เพิ่นฝากมาให้ สุดปูที่นอนบนเด้อค่ะงามๆ ก็ในลูกสะใภ้เลือกให้เลย เลือกสี
เดี๋ยว ดิ
เนี่ย 3 4แกงขี้เหล็กเสร็จแล้วก็สิฟ้าไปเฮ็ดของหวานอีกพี่น้อง มีของหวานอยู่เด้อค่ะ ปึ๊บ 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 เต็มถุงไปพี่น้อง พี่แม่เราได้อ่านคอมเมนต์ละแหง ตักหลายขึ้นไปอีก <laughs> จากปริมาณเท่าเดิมยังหลายขึ้นอีกนะคะกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ ติชมคำใดเนาะแม่เนาะก็นำมาปรับปรุงกันค่ะเพราะว่าเขาก็บ่เคยเฮ็ดหลายนะบางเทื่อเขาก็เฮ็ดบ่ถูก
ถุงใหญ่จ้าถุงหกเก้าจ้ะ
ถุง 69แต่ส่วนหลายมันก็เฮ็ดถุงไอ้อิหยังก็ล่ะรุ่น 58นะแม่เนาะ
58 จ้า
แต่ว่าเขาว่ารุ่นนี้มันเขาเฮ็ดตามเขาขายมาตลอดละมันตักง่ายอีกนะค่ะ แล้วก็เลือกที่จะเฮ็ดแต่เมนูที่ว่าแซ่บๆลาวๆเด้อค่ะถ้าแม่ๆถนัดแบบนี้ บางทีอาจจะไม่เห็นหลากหลายเมนูเพราะว่าย้อนอย่างเลยค่ะเขาก็เฮ็ดได้ตามที่เมนูที่ว่าเขาคิดว่าเป็นมื้อเอกของไอ้ เฮาเลยนะคะถึงว่าได้แกงดูบ่แม่นว่าแกงทุกมื้อเนาะ
จ้า
กระโดนเติบเทื่อเฮ็ดเทื่อนึง เดือนนึงก็เฮ็ด 2-3 เทื่อค่ะเมนูนี้ เพราะว่าคันเฮ็ดทุกมื้อเขาก็เปลี่ยนอยู่ดอกค่ะ ผนังมื้อนี้น่ะ หนังคักหนังแน่
จ้าเขาตื่นมามาเด็กตื่นอะไร
<laughs> มาแล้วหลาย
อืม
นี่นั่นหมาอะไร
มันลูกคนมาเลย
ผู้ใด
มันลูกคน
ลุงคนวะ
หัวเรา
โอ้หัวเหลาโอ้ มาไก่กระรอกกระเดือไปฮอดห้าเครื่องละ
มันลูกคน
หัวลุงโคนเรียกยุทธงบ้านล้ามไปฮอดฟาร์มพุ่นน่ะ
มาหูร้องยายดิ
โอ้
มันไปได้ไหนพูดยาว
เอาไปได้จังไหนสัน มันก็แย่ตะลูก <laughs>
ย่างไปว่าหันเลย
แต่ฮอดน้าไปกับแพงอยู่ที่เนาะหญ้าเนาะ พูดถึงเนาะ มันจะบ่แม่นหญ้ายามนี่ก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเวลาที่ว่าได้พูดคุยกับพี่น้องแน่ก็จะเป็นช่วงนี้ล่ะ เห็นเอาอยู่เนื้อกินแล้วก็ เดี๋ยวก็ได้ออกไปแจกจ่ายให้พี่น้องบ้านเฮาบัดน่ะค่ะ ได้ความสุขเนาะค่ะเพิ่นก็มีความสุขผู้ให้ก็ได้ผู้รับเพิ่นก็มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส
จ้า
หลายๆท่านเพิ่นก็ว่าอยู่ค่ะบ่ได้เฮ็ดแนวอยู่บ่ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินมาขายบ่ช่วงนี้ก็ซ้ำมาเฮ็ดขายทุกมื้ออยู่เด้เนี่ยพี่น้อง ไอ้เพิ่นก็สั่งมาทุกรอบทุกรอบอยู่ค่ะ อุ้ย มันก็สั่งมาตลอดสะสมกันเลยเฮ็ดไอ้นี่ล่ะ ที่เพิ่นให้เฮ็ดเป็นสถานบุญให้กะเฮ็ดเป็น
จ้าขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ
ได้บุญไปนำกันนำเนาะแม่เนาะ
จ้า
เฮาก็ได้บุญที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ได้บุญ
เอาเฮ็ดเฮาก็ได้บุญนำเพิ่น
จ้า ลางคนเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นบ่แห่งบ้านเพิ่นบ่สะดวกที่จะไปหันไปนี่เฮ็ดบุญน่ะเพิ่นการได้อัน นี่ล่ะให้สาวเฉิ่มเนี่ยล่ะเพิ่นบอกให้เป็นสะพานบุญให้แน่ผู้ลางคนก็ให้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินไปวัดสาวเฉิ่มก็ให้แม่เฮ็ด
จ้ะ
เพราะว่าแม่เราไปวัดทุกมื้อนะคะ สอนนี่หอมนี่ค่ะหิว <laughs> ขนาดว่าจะกินข้าวกับหิวอีกล่ะ ขายอยู่ในแดดนะ แดดมื้อนี้ก็ครึมๆลมๆดีอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อากาศดีอยู่มื้อเนี่ย
อากาศดีลม
มันคือทุกมื้อนี่ฮ้อตายเฮา ฮ้อนอ้าวหลาย เป็นสามอยู่ค่ะจังนั้นเราก็เอาหมอนั้นมาเทอีก ตักได้สามนี่ละงามดีตักง่ายอยู่ ตาละ40ได้อยู่ดอก มื้อนั้นแฮงเอารถอีมักคนตะข้ามไปนะ
อืม
มันหลายเนาะ
อืม มันก็กระตาเฮานั่น ตาใส่อันนั้นหมดแล้ว
สอน สอนถุงแกงขี้เหล็กค่ะ <laughs> ง่ายอีหลี ง่ายอีหลีพี่น้อง3 บาท หอมหินหินพี่น้อง
อืม
เตรียมของค่ะ
เราเติมน้ำทางลมไปพอดีเด้
100 ถุง
เตรียมทางลมไปพอดีหอมไปทางนั้น
100 ถุง ไปเรื่อยๆสิได้เทอีกก่อนเทอีกบ่แม่
เฮ้ย
เทอีกกันเด้อค่ะ เติมอีกก่อนค่ะ <laughs> ยังเหลืออีกเยอะดอกค่ะพี่น้องมื้อเนี่ยแกงหลาย ปรุงอันนี้มาดีดีตาเนี่ยตาดาวมักมันบ่ปรุงดีนะมันบ่ เป็นปรุงคือจะมีลูกนะแม่
อืม
ขนาดเขาตาอ่อนๆนี่เนี่ย ถุงตาดาวดี มันเป็นแข็งๆนะ มักที่มันเป็นแข็งๆดี ขนาดว่าเฮ็ดมืดมือเนาะ กะสิบ่ายกะสิมอดกะสิมา คำนี่อีก มัดอย่างซื่อๆก็จน เอ็นเข่าเกี้ยงเลยพี่น้อง
กินข้าวเดียว
มันกดสูงได้บุเนาะแม่เนาะ บางเทื่อเฮามัดนะทั้งหมดนะ300ก็ถุงพุ่นน่ะ ลืมเอาผักมาใส่อีกกัน
โอ้ยเป็นอันนี้ซะ
คือเอากระตาใส่น้ำเพราะว่าต้องเอาไปสั่นลุมน้ำ สั่นลุมกับสั่นถึง รถเฮากับคันซาเล้งเด้ค่ะ คันเอารถอีหมอกไปอีกก็สิจังได้อยู่มื้อนี่แต่ว่ามื้อนี้ก็สิหมดอยู่ดอกค่ะ
เขาเรื่องแล้ว
ซาเล้งได้อยู่ดอกมื้อนี้
ดูคนยัง
งัวแล่นข้ามทงข้ามทางมา
เนี่ยคนยัง
ก็เห็นแล้วอ่ะ
บ่เห็น
ก็เห็นแล้วพุ่นน่ะลงไปลุ่มๆพุ่นน่ะมันข้ามสวยแล้วพุ่นน่ะ
มันอยู่พุ่นบ่เห็นแล้ว เพราะถามว่าบ่เห็น
หัวอย่าว่าข้ามบ่ได้เด้อ
มีพระอาจารย์
มันก็สิลอยวืดๆหนีเราที่เนาะแม่เนาะงัวลอยน้ำได้น่ะเธอเห็นบ่ซั่นน่ะยามน้ำแกงน่ะ
อืม
พี่น้องบ้านเขาก็ดีใจแล้วเพิ่นอยากกินแกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กคือสิแกงง่ายเด้อค่ะแต่ว่ามันบ่ได้ง่ายเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันต้องเฮ็ดหลายขั้นตอน ต้มน้ำขี้เหล็กก็ต้ม3น้ำก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ต้มขี้เหล็กซื่อๆก็ต้มตั้ง3น้ำ ขี้เหล็กเสร็จแล้วปุ๊บยังมาตำเครื่องอีกตั้งหลายอย่างค่ะ หลายๆท่านก็จะแบบบางทีเพิ่นก็สิบ่อันอิหยังก็ล่ะ บ่ได้ว่าสะดวกที่จะเฮ็ดเนี่ยเพิ่นก็ซื้อกินดีกว่าพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้อง20 บาทค่ะ หลายเนี่ยพี่น้อง เน้นเลยล่ะ คันซ้ำนี่ว่า20 บาทเนาะพี่น้อง ทางอื่นนี่เพิ่นแฮ่ง30 50แล้วซุมื้อนี้ในเมือง แต่ว่าคุณภาพเขามาเขาก็บ่ได้ว่าเขาว่าเขาแซ่บสุดหรอกค่ะแต่ว่าเขาก็คิดว่าเขาเฮ็ดดีแล้วก็ใส่ใจสุด ดีมากๆเลย แล้วเสริมกับแน่กับสิตักไปก่อนเด้อค่ะเนี่ย
จ้ะ
ทั้งหมดก็ได้นี่ล่ะถุงนี่ก็43เนาะ44น้ำสดเสริมนี่44บวกอีก5เอ้ยบวกอีก4 48อีก50อีก2ถุง50ค่ะ ถุง50เดี๋ยวตักไปก่อนค่ะ
จ้า
<laughs> มาเด้อค่ะ
20บาท
40แล้วหรอ
80
80
90
อันนี้10ป่ะเนี่ยนับด้วยล่ะ
อันนี้เท่าไหร่40บาท
40 40
40
นับ บ่ครบกันยังสิแบบโอ้เอาจะสิเฮ็ดซ้ำได้อีกแล้วบัดเนี่ยแกงหลายแม่ก็ตักหลายขึ้นไปอีกก็บ่ครบอีกครับพี่น้อง
3 4 6 8
บ่ล่ะดูค่ะ
10เลย90
เออ ก็จังว่าคันบ่ครบก็ดีจังได๋บ่
2
สี่
4
สองหมอบ่ครบก็จักสิเฮ็ดจังไดบ่มีกระตาใส่ละ
เออ
6
อีก4ถุงบ่ อีก4ถุงค่ะพี่น้องพูดอ่ะยังเหลือเครื่องกะละมังอยู่ค่ะ ยังเหลือคล้องกะละมังไม่เครื่องกะละมังเลยวะ4ถุง
7
เฮ็ดไปเลยนี่พี่น้อง มาลองเบิ่งดูหน่อยเนาะแกงซองหม้อก็ยังบ่ครบอีก
8
มื้อนี้จัดให้พี่น้องจัดเต็มเลยเด้อค่ะ9หั่นบ่
9
10พอดีค่ะเหลืออีกก็สิเฮ็ดไปน้ำเลยเนาะหรือว่าเอาไว้สด
เอาไว้สด
<laughs> เอาไว้สดเนี่ยพอดีเหลือมาหลายดอก
ไว้สด ตื้อไปเพิ่นจักถุงก่อน
<laughs> แม่ต้องเติมอีก
ครบ 100
ตื้อเพิ่นก่อนเฮ็ดบุญไปนำเพิ่นนั่นล่ะ
พูดนะผมเด้อพี่น้องมื้อน่ะ จังมาแกงลายแม่กระแห้งตักลายไปอีก <laughs>
เห็นไหม
3กับตา
นี่ถึงที่100
เอากระต้านี่ไปใส่กระต้านั่นน้ำแน่ลูกอันนั้นนะมันหล่นโพด
เออนั่นน่ะ นี่อันนี้ก็ล่นอยู่
เออ
เพราะว่าจะเอาซุ้มนี่ลงลุ่มเนี่ยเธอเอาตะกร้าขึ้นถึง
เออ
เพราะมันใส่ลุ่มมาเลย เอารถ
ใส่ที่นี่
เติมจากถุงแม่
ที่สอง
ตื้มไปแล้วเด้
เติมไปอีกแล้วทีเอาไปสดละค่ะเอาเนี่ยไปกินน้ำเนี่ยค่ะ
ตื้มไปแล้ว ออกจากกะละมังกัน
คุณ
ไปครับพี่น้อง
ค่ะ นี่ละค่ะสำหรับคลิปนี้นะค่ะกะแกงแม่ก็ได้100ค่ะ102 103ถุงนี่เลยนะค่ะจะได้กระฝากเป็นกำลังใจนำนะพี่น้องแล้วก็
จ้า
กราบขอบพระคุณนะคะคุณจิ๊บนะค่ะ
ขอบพระคุณด้วยจ้า
พี่จิ๊บทางไออังกฤษเนาะค่ะแล้วก็ครอบครัวคุณหนูนาเนาะค่ะครอบครัวเดียวกันเพิ่นนั่นแหละค่ะ
จ้า จ้า
ไอที่ว่ามาเหมาอาหารเราเสริมนี่เนาะค่ะ100ถุงเนาะค่ะไอเป็นแกงขี้เหล็กใส่หนังแซ่บๆแบบรสล้าวบ้านเฮาอีหลีค่ะมื้อนี้จะได้กระฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะแม่เด้อค่ะเอาแกงเมนูแซ่บๆมาให้พี่น้องแล้วก็เป็นสูตรที่ว่าพี่น้องนำไปเฮ็ดขายก็
จ้าเอ้า ถุงไปซื้อ จ้า
แซ่บค่ะแซ่บแบบรสลาวแบบบ้านอีสานบ้านเสาเสริมนี่แหละเนาะแม่เนาะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ เด็กของหวานก็เด้อเลยค่ะ